แต่นี้จะพรรณนาในบทมาติกาที่สาม อันมีความว่าพระพรหมดาบสให้ตัวเป็นทานแก่เสือแม่ลูกอ่อนนั่นสืบไป ความพิสดารว่าพระบรมโพธิสัตว์ครั้นจุติจากเทวโลกแล้ว ได้สืบปฏิสนธิวิญญาณในตระกูลพราหมณ์มหาศาล อันเป็นนายบ้านผู้ใหญ่ ในบ้านพราหมณ์ชื่อว่าสาลินีแห่งหนึ่งณแว่นแคว้น มคธราช ครั้นถ้วนกำหนดทศมาสแล้วก็ประสูติจาก คันโพ ยูนญาติทั้งหลายถวายนามก่อนว่าพรหมกุมาร ครั้นเจริญวัยวัฒนาการแล้ว ก็ศึกษาสำเร็จใน ไตรเวทาง ได้เป็นอาจารย์แห่ง พราหมณพทั้งหลายห้าร้อย ครั้นจำเนียนการมาเมื่อมารดาบิดาทั้งสองล่วงแล้ว พระองค์ ก็ให้หาพราหมณพทั้งห้าร้อยนั้นมาแล้วก็เร่งบอกซึ่ง มนต์อันตนจะพึงให้ศึกษาเสร็จแล้วก็แบ่งปันสัพพะ สมบัติสิ้นทั้งเรือนนั้นให้แก่พราหมณพผู้ศิษย์ ทั้งห้าร้อยนั้นแล้วก็ให้โอวาท มีนานับประการพราหมณพทั้งหลายต่างอะไรไหว้วอนกล่าวห้าม ด้วยความคารวะเป็นอันมากพระองค์ก็มิได้เอื้อเฟื้ออะไรสละคฤหัสถ์วิสัย เที่ยวภายแต่พระองค์เดียวจึงเข้าไปอาศัย มันทรบรรพบบรรพชาเป็นดาบสปฏิบัติเลี้ยงชีวิต ด้วยพราผลอยู่เป็นสุขสิ้นกาลนาน ครั้นนั้นมีพรามานพพวกอื่นก็ออกบรรพชาตามอยู่ในสำนักแห่งโพธิสัตว์นั้นเป็นอันมาก ฝ่ายมานพผู้เป็นศิษย์ของโพธิสัตว์นั้นครั้นมารดาบิดาทั้งหลายแห่งตนแห่งตนล่วงแล้วโดยลำดับก็พากันออกมาบวชอยู่ในสำนัก พระโพธิสัตว์ทั้งสิ้นส่วนพระดาบสทั้งหลายที่ตาม บวชพวกก่อนนั้นก็พากันเรียนในกสิณบริกรรม ได้แล้วพากันอำลาไป ต่างองค์ต่างไปเที่ยวอยู่ในทิศต่างๆตามชอบใจแห่งตนแห่งตนแล้วอุตสาหะกระทำกสิณบริกรรมทำฌานอภิญญามิให้เสื่อมครั้นสิ้นชีวิตแล้วก็ขึ้นไปเกิดในพรหมโลก ฝ่ายดาบสทั้งหลายห้าร้อยนั้นก็พากันปฏิอยู่ปฏิบัติรักษาพระบรมโพธิสัตว์ทั้งสิ้น ด้วยสามารถมีความรักเป็นกำลังมาแต่ปางก่อน ดังสดับมาบรรดาศิษย์ดาบสทั้งนั้น พระดาบสซึ่งเป็นศิษย์ผู้ใหญ่คือองค์พระเมตตยะบรมโพธิสัตว์ ครั้นเมื่อดาบสทั้งหลายได้เที่ยวแสวงหาพระผลยังมิได้กลับมาพระองค์จึงเรียกหาดาบสศิษย์ผู้ใหญ่มาแล้วก็พากันขึ้นไปสู่มันทรภูผาเพื่อจะแสวงหาผลไม้ เมื่อเที่ยวไปในที่นั้นๆ ก็มิได้ผลไม้อันใดอันหนึ่งเลยจึงแถลงไปในที่เชิงแห่งภูเขา ก็ได้เห็น แม่เสือตัวหนึ่งมีลูกอ่อนออกใหม่ได้ประมาณสองสามวันแม่เสือตัวนั้นอดอาหารอยู่ แลเขม็งดูลูกน้อยลูกน้อยของตนอันเล่นอยู่ คิดจะใคร่จับ รูปลูกของตนเคี้ยวกินเป็นภักษา พระบรมโพธิสัตว์แลเห็นอาการก็รู้ว่าแม่เสือนี้จะกินลูกของตัวเองแล้วจึงรำพึงว่าโอ้หนอ อวัฏสงสารนี้ควรที่จะพึงติเตียนโดยแท้แม่เสือตัวนี้คิดจะขบลูกอันเกิดแต่สายโลหิต กินเพื่อจะรักษาชีวิตแห่งตนไว้อย่างเดียวดังนี้ก็ควรจะเห็น เป็นที่พึงกลัวด้วยวัฏทุกข์นี้ยิ่งนัก รำพึงแล้วพระโพธิสัตว์จึงบังคับ ใช้ดาบสศิษย์ผู้ใหญ่นั้นว่าท่านจงรีบไปหาเนื้อ เดนเสือหรือราชสีห์ตามข้างๆภูเขานี้หากว่าจะมีอยู่บ้างแม้ได้แล้วก็รีบนำมาโดยเร็วเราจะให้แก่แม่เสือตัวนี้ ดาบสศิษย์ผู้ใหญ่รับคำพระบรมโพธิสัตว์และก็รีบไปหา เดนมังสะในที่ ใดที่หนึ่งก็มิได้ ฝ่ายพระบรมโพธิสัตว์เมื่อศิษย์ผู้ใหญ่ไปยังมิได้กลับมาพระองค์จึง รำพึงว่าโอ้ร่างกายนี้เปล่าจากแก่นสารเป็นที่อาศัยแห่งชาติชราพยาธิมรณะ มีโศกความแรงใจปริเทวะลำ ลำอาลำ ไรลำพัน ทุกความลำบากกายไม่สบายใจโทมนัส ขุ่นข้องหมองใจอุบายาตคับแค้นใจกายนี้เป็นที่เกิดของกองทุกข์มีราคะกิเลสเป็นประดุจหัสดีที่เมามัน มีโมหะมืดมิดปิดธรรม เป็นประดุจดังผีเสื้อน้ำรักษาสัตว์มี อุปนาหะผูกโกฏเป็นดั่งแว่นแคว้น แขวงเมืองมากด้วยคนพาลมีมัคคะความลบหลู่คุณท่าน เป็นดังที่อยู่ของพวกกุมภัณฑ์ มีปราสะความสำคัญวิปลาสเป็นดังนายทวาร ผู้มีสันดานดื่มไปด้วยอิจฉาริษยา มีทุจริตเป็นบริวารแวดล้อมไปด้วยโรค มีนันทิภวะราคะความกำหนัดยินดีในภพเป็นมหาโยธามีมิจฉาทิฏฐิเป็นธรรมวินิจฉัย คือราชบัญญัติบทอัยการมีอวัต อวัตนะความ พรรณนาโทษเป็นกองทุกข์มาก มีวิตกความตึกตองเป็นหมู่แมลงวันอันพึงเกียรติมีมัทะมัวเมาเป็นเหล่าคนทับขับร้อง มีปมาทะความเมาทั่วเป็นช่างฟ้อน มาซ่องเสพอยู่ณกายมีทิฏฐิเป็นที่อาศัยมีอนุสัยเป็นบ้านที่อยู่ของหมู่พราหมณ์มีสังโยชน์ผูกล่ามไว้ในสามภพ เป็นอมาตย์ผู้ใหญ่ในกายนครนี้มีอวิชชาเป็น อันธการราชกษัตริย์เถลิงราชสมบัติ เป็นอิสราธิบดีอยู่ในกายนครนี้หนอพระชินสีสัพพัญญูโพธิสัตว์ทรงพิจารณาในธรรมสรีระด้วยประการฉะนี้แล้ว และยืนยัง ยังท่านาบทศิษย์ผู้ใหญ่ อยู่ยังไม่ได้กลับมาพระองค์จึงจินตนาการสืบไปอีกว่าในเมื่อสัตว์ทั้งหลายได้เสวยทุกขเวทนาอยู่เนืองๆเห็นป่านนี้เราจะ ปลดเปลื้องสัตว์เหล่านั้นด้วยธรรมสิ่งใดเล่าเมื่อนึกไป ก็ได้เห็นพุทธการกธรรมสามารถจะทำสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้พระองค์ได้สั่งสมไว้ในอดีตชาติหนหลังบ้างแล้ว เมื่อทรงเห็นแท้ชะนี้แล้ว ก็เข้าพระทัยว่าขึ้นชื่อว่าพุทธการธรรมนี้ ถ้าพุทธบุคคลใดไม่สามารถที่จะกระทำกรรมที่บุคคลอื่นทำได้ยากบริจาคสิ่งที่บุคคลอื่นบริจาคได้ยากให้ทานอันบุคคลอื่นให้ได้ยากอดกั้นกรรมอันบุคคลอื่นอดกั้นได้ยากทั้งนี้ทั้งนี้แล้วหรือจึงจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็เพราะเหตุที่สรี ลาพยาพยพของ เหล่านี้ย่อมมีอาทีนวโทษเป็นอันมาก มิได้ยั่งยืนอยู่สิ้นกาลนานและจิตใจที่อาศัยอยู่ณร่างกายนี้ ย่อมมีอารมณ์ไม่เป็นหนึ่งอยู่เป็นนิจ เพราะเหตุทั้งสองนี้เราจะให้สรีระของเรากับทั้งชีวิตนี้เป็นทาน ให้ทันการ กำลังจิตที่เลื่อมใสโดยแท้แก่แม่เสือตัวนี้เถิดเพื่อประโยชน์จะให้เกิดเป็นการเกื้อกูลหนุนแก่สัตว์ทั้งปวงเออก็เราจะเป็นห่วงอันใดถ้าจะให้อาหารอื่นๆเล่า ด้วยอะด้วยจะให้อาหารอื่นๆเล่าพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทรงคำนึงดังนี้แล้วจึงทรงตั้งจิตปณิธานว่า ด้วยบุญกรรมนี้ ของเราจงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลให้เราได้นำสัตว์ทั้งหลายให้ถึงความระงับดับทุกข์ในสังสารวัฏนี้เถิด เมื่อพระองค์ทรงกระทำปณิธานจิตให้บังเกิดแล้วจะประกาศแก่หมู่เทวดาให้รู้ทั่วกันอีกเล่า พระพรหมดาบสอบบรมโพธิสัตว์เจ้าจึงตรัสประพันธ์คาถา ว่า ความประกาศว่าขอทวยเทพเจ้าคือภูมิ พฤษเทวาและอากาศ สันทเทวามีสมเด็จพระอมรินทร์เทวราชเจ้าและท้าวมหาพรหมพระประชาบดี สินธรเทพบุตรทั้งพญายมและท้าวจตุ มหาราชโลกบาลทั้งสี่ซึ่งสถิตณ สถานทุกถิ่นที่ตลอดจนนารถบรรพตจอมผาอัน เชิญทั่วทุกพระองค์จงกระทำอนุโมทนาในชีวิตสรีระทานของข้าที่ได้อบรมมาณการนี้ตรัสประกาศเท่านี้แล้วดาบทศิษย์ผู้ใหญ่ยังมิได้ กลับมาถึงพระองค์จึงโจรจากยอดมันทรภูผาตกลงเฉพาะหน้าแห่งเสือโคร่งแม่ลูกอ่อนขณะนั้นนางพยัคคีเห็นแล้วก็ละลูกของตนแล่นมาบริโภคมังสสรีลาพยพพระบรมโพธิสัตว์เจ้าณการนั้น พระบรมโพธิสัตว์เมื่อทำลายขันขาดชีวิต สินทรีย์แล้ว ก็ได้ขึ้นไปบังเกิดในสุราลัยสถานบรรดาเทพทุกอมรพิมานมีสมเด็จท้าวสุชัมบดีและพรหมสุทาวาสเป็นประธานต่าง พระองค์ก็แซ่ซ้องสาธุการกระทำอนุโมทนา สนั่นทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ แสดงด้วยจิตตปณิธานคาถา ในบทบาติกาที่สามสิ้นความแต่เท่านี้ บทนี้ก็เป็นการสละชีวิตเป็นทาน เป็นปรมัตถทานอันยิ่งใหญ่ เจริญสุขเจริญพรเป็นชาติที่สาม ของพระโพธิสัตว์ท่าน แต่นี้จะพรรณนาในบทมาติกาที่สาม อันมีความว่าพระพรหมดาบสให้ตัวเป็นทานแก่เสือแม่ลูกอ่อนนั่นสืบไป ความพิสดารว่าพระบรม